สวัสดีครับ วันนี้ก็จะแสดงการใช้แอป AIstro นะครับ ดวง ห้า ชั้น ที่มีอัปเดตนะครับเพื่อความบันเทิงนะ บันเทิงในทางโหราศาสตร์นะครับ อย่ายืมคำมาจากบันเทิงในธรรม โอเค อันนี้ผมทำจอให้มันมันใหญ่ขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อสาธิตนะ การเปิดวงต่างๆก็ใช้ตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูเฉพาะกำเนิดก็ ก็เลือกเฉพาะ R นะครับ เราผมจะเปิดเฉพาะ R คือกำเนิดนะครับเพื่อสาธิตให้เห็นว่า ในตัวเลือกเนี่ยนะครับปิดให้หมดก่อนจะได้เห็นนะครับ R เท่ากับ R ก็คือมันแสดงที่ขาดาวนะครับ เป็นเส้น โปร่งใสเพื่อเชื่อมปัจจัยที่ทำมุมถึงกันให้นะครับ ถ้าเราเปิดดวง P นะก็จะได้อีกวงหนึ่งนะครับ แล้วเราอยากให้เชื่อม R กับ P ให้ดูว่ามีดาวอะไรถึงกันเราก็มาติ๊กที่ R กับ P ตรงนี้นะครับ มันก็จะเชื่อมให้นะครับ แล้วก็ไล่เฉดสีให้ด้วยนะครับจากสีเช่นอะไรเนี่ยจันทร์เงินไล่ไปหาฮาเดสนะครับแดงนะครับ ก็ไล่เฉดให้ด้วยนะครับ ปกติ เราจะใช้ดวงสี่ชั้นกันเพื่อความง่ายเราก็เอาโปรเกรสออกก็แบบนี้นะครับตัวเลือกตรงนี้ R แล้วกับ P ก็ไม่ต้องออกก็ได้เพราะว่ามันรู้ว่าถ้าไม่มี P มันก็ไม่มีผลอะไร เราก็เปิด วี หนึ่ง นะ แล้วเราก็มาเปิด R เท่ากับ วี หนึ่ง เพื่อ แสดงเส้นเชื่อมโคโนสกับแอดเมตอส ก็แสดงเขียวไล่ไปหาแดงตามสีของดาวน้ำเงินไปหาเนปจูนตามสีของดาวอาทิตย์กับเนปจูน พอเปิด วี สอง นะครับ ก็ เปิดตัวเชื่อม R กับ วี สอง ก็จะได้ลักษณะเดียวกันนะ เมริเดียนกับ Hades ครับเปิดตัวเชื่อม วี หนึ่ง กับ วี สอง เนปจูนเท่ากับ ราหูอย่างนี้นะครับ ต้น เปิด R เท่ากับ T อ้าวยังไม่มีอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เปิดวง T พอเปิดวง T ก็จะเชื่อมนะ เนี่ยโคโนสนะฮะวง T เขียวนะแผ่รัศมีหรือเหมือนเหมือนแสงที่ยิงหากันนะครับกับวอลคาโนส ถ้าเปิด T เท่ากับ T ก็มันจะเชื่อมขาดาวในวง T เข้าหากันด้วยนะโพไซดอนนะครับ เมษเนี่ยศุกร์เท่ากับอังคาร อังคารเท่ากับเซอุสนี่นะครับแล้วก็เช่นกัน ดาวที่มีความสนิทองศามากๆนี้เส้นมันจะใหญ่ แล้วก็เข้มนะครับส่วนดาวที่ห่างกันเนี่ยศุกร์อังคารเนี่ยจาง จางแล้วก็เส้นเล็กนะครับส่วนดาวที่สนิทมากๆ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลยก็เข้มสุดนะครับ รวมอันนี้ในในวงนะในข้ามวงก็เหมือนกันนะพุธกับโพไซดอน เส้นบางหน่อยแล้วก็สีจางแต่ถ้าสนิทมากกว่านั้นเนี่ยจะเส้นสีเข้มนะครับแล้วก็หนาในเพื่อให้เป็นน้ำหนักนะจันทร์กับราหูเนี่ย สีเข้มหนาเลยนะ สีเข้มหนาแต่ถ้าเป็น อันนี้ก็จางลงหน่อยเมริเดียนกับฮาเดสจางแล้วก็เส้นเล็กลงหน่อยอันนี้ก็จะช่วย นำพาความคิดของเราให้มากขึ้นนะครับ วงแหวนโค้งนี่ก็สามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับ ปกติจะมีค่าโค้งกำเนิดก่อนเราก็หมุนไปนะครับจึ๊ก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 นะตามที่เราต้องการ เอาอันนี้ก็เป็นการประเมินโค้งนะนะไม่เกี่ยวกับดวงทีนะ ทีจะคงที่นะไม่ได้คำนวณ จึ๊ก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 นะ เส้นต่างๆก็จะหมุนไปตามเราก็จะดูแบบจรไหวได้ระหว่าง กำเนิดกับโค้ง วี หนึ่ง วี สอง นะ หมุนไปจนเละแล้วทำไงครับ เรากดปุ่มใช้โค้งปัจจุบัน นะก็กลับมาที่เดิม แล้วก็วงแหวนโค้งเกะกะก็ติ๊กออกครับเพราะไม่ต้องเห็นนะก็ง่ายในการใช้งานแบบนี้ครับ